มาเด้อจ้ะพี่น้อง ตามสัญญาจ้ะ ว่าจะเอาไอ้ผักอีตัวอย่างตัวหนึ่งมาให้ดูนี่ เอามาแล้วจ้าพี่น้อง อันนี้มีใครอะไรไหม เดี๋ยวจะเฉลยทีหลังเด้อจ้ะ นี่กำลังติดกัน เอามาพร้อมสะระแหน่แหละ สะระแหน่ก็ลงไปแล้ว แต่ตอนนี้เพิ่งเอามาลงให้ดูตามสัญญาที่ว่าจะลงอีกตัวหนึ่งให้ดู ผักที่เราเอามาจากเมืองไทยจ้ะ ทะนุถนอมเอามาจากเมืองไทย ก็ให้ชมบรรยากาศวันนี้ แดดดียิ่งกว่าคลิปเก็บให้ดูสะระแหน่อีกจ้ะวันนี้ อยู่ข้างนอกอยู่เหมือนเดิม ย่าดาวไม่ได้พาออกไปข้างนอก เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกนิดนึงเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะ นี่คือบรรยากาศข้างนอกจ้ะ บรรยากาศข้างนอกบ้านย่าดาววันนี้ แดดดีกว่าคลิปทำสะระแหน่ ดูสะระแหน่อีกจ้ะพี่น้อง เสื้อผ้านี่ก็อีกคนละตัวเด้อจ้ะ จะว่าตัวเดียวกัน เสื้อมันมีลายนี่สองตัว <laughs> ประมาณนี้จ้ะ เก็บมาให้ดูกัน โอเคนะจ๊ะเนาะ ไปดูทางในบ้าน นี่จ้ะ จิมาเฉลยที่นี่ มันคืออะไร อันนี้คือ ใครรู้จักไหมจ๊ะ เดี๋ยวให้พี่น้องทายก่อน เอาใครลองเสี่ยงทายดู ไอ้อันดู เอาติ๊กตอก ติ๊กตอก ใครจะรู้มั่ง อ้าว ว่ามันชื่ออะไร โอเค อาจจะมีแต่รู้เนาะ เดี๋ยวย่าดาวจะเฉลยก็ได้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือใบบัวบกเด้อจ้ะพี่น้อง ใบบัวบกจ้ะ หรือบ้านย่าดาวเขาเรียกผักหนอก ผักหนอกพี่สาวปลูกไว้ในที่ย่าดาวนี่แหละ แล้วก็ข้างไอ้บ่อปลาแกะ ก็เลยเก็บกินทุกวันทุกวันกัน ก็เลยมีความคิดว่า เออ ลองไปปลูกดูก่อนนะ ซื้อเขามันก็มีแต่ใบมันดอก ย่าดาวก็เคยซื้อมาแล้วมีแต่ใบก็นี่แหละ แล้วมันมีไอ้เหง้าอยู่เหง้านึง แต่ไม่มีราก ย่าดาวเอามาแช่น้ำแล้วมันขึ้นไง ขึ้นที่นี่ พัดย่าดาวก็ว่า เออ ทำรุ่นผักก่อน ก็ไปเห็นไอ้มันขึ้นใหม่ๆ ก็จำไม่ได้นะว่าเป็นไอ้บัวบก ก็ไปดึงขึ้น มันก็เลยขึ้นหมดทั้งเหง้าทั้งราก มันยังยาก รากมันไม่ทันยาว มันทันได้แก่ ก็เลยมาปลูกซ้ำกลับคืน มันเลยตายเลยไม่อยู่ นี่ไปเที่ยวนี้เมืองไทยกลับมาก็เลยเอามาพร้อมใบมันเยี่ยม ไอ้มันยงเลยนี่ เหลี่ยมแผลบเลย กินดีจ้ะ น้องสาวว่ากินแล้วสายตามันสว่าง แต่ย่าดาวก็ไม่รู้ รู้แต่ว่ามันกินได้แล้วก็มีคุณประโยชน์ นี่ตั้งใจเอามาปลูกดา ตั้งใจมากินพร้อม พี่สาวเก็บให้ได้จัก โอ้ย กินย่าดาวคนเดียวก็ได้จัก 3-4 วันนั่นแหละ ขนของมากินจ้ะ เลยได้มานี่ จ้ะเนาะ นี่ประมาณนี้ บรรยากาศกันเนี่ยข้างนอก ตอนนี้ย่าดาวก็อยู่ในบ้านเนี่ย แดดดีดีร้อนหุ่น เห็นนกมันจู๋จีกันไหมพี่น้อง บนหลังคาบ้านบ้าน มีแต่คนไอ วันนี้ก็มีแต่คนป่วยเด้อจ้ะ คุณปู่ก็ฟื้นขึ้น พอแต่ฟื้น ก็ไปหาหมอหาอะไรแกวักไปแล้ว แล้วย่าดาวนี่กำลังหนัก เสียงเงงังเงงังอยู่นี่ นี่กั้นใจไม่ให้ไอ กินข้าวอิ่มใหม่ๆ กินยาได้กินกาแฟแล้วก็จะไปเข้าไปเอนหลังจังแหละพี่น้อง จ้ะ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวย่าดาวให้มันงามขึ้นเนาะจ้ะ ย่าดาวจะมาอัปเดตอีกทีนึงเนาะจ้ะเนาะ โอเคแล้วจ้ะ คลิปนี้ก็จะเอาไว้แค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า